สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวความลับมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคย ในหัวข้อที่ชื่อว่าคำรักจากผู้ชายตอนไหนที่เชื่อไม่ได้นะครับ บางคนเจอผู้ชายปากหนักก็จะไม่ค่อยบอกรัก แต่ก็ใช้วิธีการปฏิบัติ ใช้การกระทำใช้ความดีพิสูจน์ว่าเขารักคุณอ่ะแบบนี้ถือว่าดี แต่บางคนเจอผู้ชายแบบปากนกแก้วนกขุนทองนะฮะบอกรักเพื่อต้องการผลประโยชน์ บอกรักเพื่อต้องการเซ็กบอกรักเพราะหวังอะไรจากตัวคุณ ทั้งๆที่บางทีไม่ได้รัก คนแบบนี้ส่วนใหญ่พวกประเภทคนเจ้าชู้นะฮะคนคุยเยอะ คนหลายใจคนมักมากในกามเนี่ยมันมักจะพูดคำว่ารักได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเขาอยากได้ในตัวคุณ วันนี้ผมเลยมี สาม บุคลิกลักษณะ หรือช่วงอาการช่วงเวลาที่ผู้ชายที่ไม่จริงใจเนี่ยมักจะบอกรักคุณเพราะเขาหวังอะไรบ้างนะครับสาวๆลองเอาไปสังเกตดูว่าคนที่เขาจีบคุณอยู่ตอนนี้หรือคนที่กำลังคุยอยู่ตอนนี้หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นแฟนเราแล้วตอนนี้เขาบอกรักเราเนี่ยเวลาเขาพูดมาเนี่ยเขาจริงใจหรือเปล่านะฮะหรือเขาพูดมาเพื่อต้องการเอาตัวรอดหรือเอาดีใส่ตัวหรือเอาสบายเอาเสียวใส่ตัวนะครับอ่ะข้อที่หนึ่งเลยที่ผู้ชายมักจะพูดคำว่ารักออกไปแบบไม่ค่อยจริงเท่าไหร่นั่นคือเวลาผู้ชายมีอารมณ์ทางเพศมากๆเวลาผู้ชายรู้สึกหื่นมากๆเวลาผู้ชายต้องการเซ็กจากผู้หญิงนะครับสาวๆมักจะสังเกตได้เลยถ้าแฟนคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือแฟนคุณเป็นคนกระล่อนหน่อยนะเวลาเขาอยากจะทำการบ้านกับคุณหรือเขาอยากจะปั้มคุณเนี่ยเขาจะแบบโหปากหวานชมคุณอย่างงู้นอย่างนี้พูดรักรักตัวเองรักเธอนะรักเธอนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เพิ่งจะจีบกันหรือคบกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่เคยมีเซ็กกันแล้วเขาอยากมีเซ็กกับคุณเนี่ยเขาจะเอาคำว่ารักเนี่ยมาหยอดมาหยอดมาเติมมาเติมนะฮะผมไม่รู้ผู้ชายไทยเราเนี่ยถูกใครสอนมาหรือเรียนรู้มายังไงตัวผมเองตอนหนุ่มๆเด็กๆผมก็มีคนสอนมาอีกทีว่าเฮ้ยเวลาอยากได้ใครอะให้บอกรักบอกทีๆบอกหวานๆกระซิบข้างหูบอกรัวๆเดี๋ยวผู้หญิงจะอ่อนละทวยเดี๋ยวผู้หญิงจะยอมเป็นของแกอย่างง่ายดายนะฮะเคยมีคนสอนผมมาแบบนี้แล้วผมก็เอามาใช้เออมันจริงนะถ้าสมมติเวลาเราอยากจะยิ้มใครเนี่ยเราอยากจะเดทกับใครแล้วเราแบบโอ้โหอยากได้แล้ววันนี้ต้องเผด็จศึกก็จะหวานหน่อยหวานหน่อยนะฮะแล้วก็บอกรักบอกรักบอกรักเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วสักพักหนึ่งผู้หญิงก็จะยอมอ่อนละทวยอย่างง่ายดายนะฮะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผู้ชายอ่ะรู้กันมาแต่เนิ่นนานดังนั้นผู้หญิงจะต้องระวังถ้าสมมติดูแล้วไอ้หมอนี่มันหื่นมันมันไม่เห็นทำอะไรให้เราเลยมันมามาหายหายมันเดี๋ยวคุยเดี๋ยวไม่คุยแต่พอมาเจอตัวปุ๊บจะชวนไปห้องมันหรือจะขอมาห้องเราหรือจะไปเปิดโรงแรมนอนกันแล้วก็บอกรักรักรักคุณนะรักตัวเองนะรักน้องนะอย่างเงี้ยพามบอกว่ารักโดยที่ไม่เคยกระทำอะไรที่แสดงว่ารักอะอย่างเช่นดูแลใส่ใจตรงต่อเวลา ไปมาหาสู่หรือสม่ำเสมอนะครับให้ความสำคัญไม่เคยให้ในสิ่งเหล่านี้แต่จะบอกรักทุกทีที่ต้องการจะขึ้นเตียงด้วยอันนี้ก็ต้องระวังเป็นคำรักที่ไม่จริงใจในข้อที่หนึ่งนะฮะมาถึงข้อที่สองนะฮะข้อที่สองนี้ชั่วเลยนะฮะอันนี้เรียกว่าชายชั่วชายโฉดนะฮะมักจะบอกรักเวลาต้องการผลประโยชน์อย่างเช่นต้องการจะขอยืมเงินคุณต้องการจะขอเงินคุณต้องการจะขอของจากคุณให้คุณซื้อนั่นให้ซื้อนี่ให้หรือจะชวนคุณไปทำธุรกิจไปลงทุนหรือไปประกอบการอะไรก็แล้วแต่ที่เขาได้ผลประโยชน์จากตัวคุณนะฮะทั้งในเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเรื่องสังคมคนพวกนี้ก็จะเข้ามาหวานเข้ามาบอกรักเข้ามาชื่นชมให้ผู้หญิงตายใจเพื่ออะไรเพื่อที่จะง่ายต่อการที่คุณจะเอื้ออำนวยผลประโยชน์ให้แก่เขาแล้วพอเขาได้สมดังใจปุ๊บเขาก็จะแวบจากไปหรือเขาอาจจะชิ่งไปเลยก็ได้นะฮะทั้งข้อหนึ่งข้อสองนะข้อหนึ่งผู้ชายบอกรักเพราะต้องการเซ็กเพราะหวังมีเซ็กบางคนพอได้สมใจแล้วมันก็ fade แล้วมันก็หายไปเหมือนกันถ้าผู้ชายมาบอกรักคุณเพราะเขาหวังจะเกาะเงินคุณเขาหวังจะเอาของมีค่าจากคุณเนี่ยนะฮะพอมันได้สมใจหรือมันได้จนคุณไม่เหลืออะไรแล้วอะแล้วมันไปเจอคนที่รวยกว่าคนที่เปย์หนักกว่ามันก็ไปเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นผู้หญิงที่เป็นนักเรียนของผมทุกคนนะคุณต้องฉลาดไว้เลยอย่าหลงเป็นเหยื่อของผู้ชายที่บอกรักด้วยสอง สองข้อแรกนี้นะฮะทั้งหวังเซ็กทั้งหวังเงินข้าวของนะครับทรัพย์สินเงินทองอันเนี้ยต้องระวังสองข้อที่อันตรายมากๆมาถึงข้อสามอันนี้ส่วนใหญ่แฟนเราสามีเราหรือคนที่คบกันมานานๆแล้วจะเป็นมักจะบอกรักเวลาทำผิดกลัวคุณดุกลัวคุณด่าหรือแบบแก้ตัวหาคำแก้ตัวไม่ได้แล้วโอ้ยยังไงสุดท้ายพี่ก็รักหนูนะยังไงสุดท้ายเขาก็รักตัวเองนะเขาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะเขาขอโทษนะเขาผิดไปแล้วรักเธอจริงๆนะไม่ได้รักคนอื่นเลยอะไรเงี้ยนะฮะมันคือคำแก้ตัวของผู้ชายถามว่าจริงใจไหมไม่จริงใจหรอกมันเป็นการบอกรักเพื่อเอาตัวรอดเพื่อไม่ให้คุณโมโหมากเกินไปแล้วก็เพื่อไม่ให้คุณทิ้งเขาหรือเลิกกับเขาในโมเมนต์นั้นที่คุณจับได้ว่าเขาทำผิดไม่ว่าจะเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กนะฮะเป็นการบอกรักเอาตัวรอดบอกรักแก้ตัวอ่ะสาวๆหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะมีผู้ชายมันหลากหลายแบบขนาดนี้เลยเหรอคะโค้ชรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยนะฮะถ้าสงสัยใครรู้อยากเรียนรู้ผู้ชายมากขึ้นและอยากพัฒนาตัวเองเพื่อรับมือกับผู้ชายในแต่ละประเภทได้นะฮะผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า On Advance นะครับคอร์สนี้ไม่ได้สอนให้ผู้หญิงอ้อนผู้ชายอย่างเดียวนะฮะแต่สอนให้คุณฉลาดขึ้นให้คุณรู้ทันผู้ชายให้คุณเป็นคนที่ยืนอยู่บนยอดภูเขายอดพีระมิดแล้วสามารถมองลงมาแล้วจะเลือกคบผู้ชายแบบไหนก็ได้นะฮะอย่างในบทเรียนหนึ่งผมจะมีสอนไว้เลยว่าผู้ชายบุคลิกเจ็ดแบบเจ็ดสไตล์เนี่ยแบบไหนบ้างและเวลาเราเจอเนี่ยเราจะต้องรับมือกับผู้ชายพวกนั้นยังไงเช่นผู้ชายอีโก้สูงทำยังไงเจอ bad boy เจ้าชู้ทำยังไงเจอผู้ชายสูงอายุทำยังไงนะฮะเจอผู้ชายเด็กกว่าลูกแหง่ติดแม่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมจะมีลงรายละเอียดเอาไว้นอกจากนี้ยังมีบทเรียนหนึ่งจะสอนวิธีการร้อยคนเอาไว้ใช้นะฮะถ้าเราเป็นคนฉลาดเราต้องรู้จักอ่อนเป็นทั้งๆที่จริงๆเราแข็ง เราฉลาดแต่เราอ่อนยอมเพื่ออะไรเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งตายใจ แล้วเราจะได้ร้อยเขาไว้ใช้งานในเรื่องต่างๆ อันนี้ผมก็จะมีสอนเหมือนกันลูกไม้ของผู้หญิงเนี่ยนะฮะมีสอนอยู่ในอ้อน Advance เช่นเดียวกัน ถ้าใครสงสัยอยากเรียนอยากฉลาดอยากเก่ง อยากเป็นผู้หญิงทรงเสน่ห์เนี่ยนะฮะทักมาได้ที่ ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะครับแล้วก็บอกว่าโค้ชคะหนูอยากเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่สุดและฉลาดที่สุดค่ะ ผมก็จะแนะนำคอร์สอ้อน Advance ให้คุณเรียนนะครับตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าขายดีมากแล้วก็รีวิวกลับมาคือคนที่นำไปใช้ทฤษฎีของผมเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะผมนำมาจากประสบการณ์ชีวิตตัวเอง ที่ผมเรียนรู้มากับตัว แล้วก็เจออะไรผิดถูกผิดชอบชั่วดีเนี่ยนะฮะผมก็เอามาสอนไว้ในคอร์สนี้เต็มที่เลยดังนั้น คุณจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายแต่ละแบบที่คุณเจอได้อย่างที่ไม่มีผิดพลาดนะครับอ่ะมาถึงข้อสุดท้ายข้อที่สี่ ผู้ชายจะบอกรักตอนไหนแล้วเชื่อไม่ได้นะครับจากประสบการณ์ชีวิตผมนะและตัวผมเองด้วยนะผมจะบอกเลยว่าตอนเมาไม่รู้ผู้หญิงไทยเนี่ยไปฟังมาจากไหนว่าคนเมามักจะพูดความจริงคนเมามักจะไม่โกหกแต่ผมจะบอกเลยคนเมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสันดานเบื้องต้นกับอุปนิสัยเบื้องต้นของคนคนนั้นด้วยเช่นถ้าคนคนนั้นเวลาไม่เมาเป็นคนกะล่อนอยู่แล้วเป็นคนโกหกอยู่แล้วเจ้าเล่ห์เพทุบายอยู่แล้วเวลาเมามันจะเจ้าเล่ห์กว่าเดิมมันจะโกหกกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะความยับยั้งใจมันน้อยลงเมาเท่ากับขาดสติเมาเท่ากับบ้าเมาเท่ากับควบคุมไม่ได้ตัวเองนะฮะควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นคนเมาคำพูดของคนเมามันเชื่อถือไม่ได้นะฮะอย่ามาบอกว่าคนเมาพูดความจริงคนเมาจริงใจไม่จริงคนเมาเนี่ยบางทีสมมติถ้าเมาแล้วมีอารมณ์ทางเพศมันก็จะพยายามโกหกหาวิธีทางหรือหาทางปั้มคุณให้ได้เพราะอะไรเพราะขาดสติหรืออย่างเมาแล้วเขาอยากได้อะไรจากคุณเขาก็จะบอกรักคุณได้ง่ายดายทั้งนั้นที่ตอนไม่เมาไม่เคยบอกนะฮะแต่บอกตอนเมาเพราะว่ารู้ว่าบอกไปปุ๊บพูดไปเรื่อยเปื่อยพูดเป็นนกแก้วนกขุนทองไปเดี๋ยวผู้หญิงก็จะได้ยอมทำตามคือคิดแบบตื้นๆเพราะตอนเมามันไม่มีสติอะไรให้มันยับยั้งใจได้นะฮะดังนั้นอย่าไปเชื่อคำของคนเมาอ่ะทั้งหมดทั้งมวลสี่ลักษณะอาการของผู้ชายที่เวลาบอกรักแล้วเชื่อไม่ค่อยได้นะฮะสาวๆลองไปประเมินลองไปวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่คุณเจอในชีวิตเนี่ยมันจริงเหมือนอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าแล้วก็ยังไงก็ปรับตัวและเตรียมรับมือกับทุกรูปแบบให้ดีนะฮะยังไงถ้าเราเป็นผู้หญิงที่มีความรักอย่างมีสติเสมอใช้สติใช้ปัญญาใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์แล้วคุณจะโดนหลอกน้อยลงคุณจะเจ็บช้ำน้อยลงแล้วคุณจะสามารถรับมือกับผู้ชายในรูปแบบต่างๆได้นะครับถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ไลน์มาปรึกษาผมได้ที่ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ด้านล่างนี้นะครับหรือถ้าใครอยากจะปรึกษาเพื่อนผู้หญิงด้วยกันผมมีกลุ่มลับสำหรับผู้หญิงชื่อกลุ่ม Secret Room Plus นะครับกลุ่มนี้จะรับแต่สมาชิกผู้หญิงเท่านั้นนะฮะมีอะไรก็ไปตั้งกระทู้ถามไว้แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องเขาก็จะมาตอบในคอมเมนต์นะฮะใครรู้มากรู้น้อยเขาจะแสดงไอเดียต่างๆมากมายนะฮะหรือถ้าอยากถามผมคนเดียวก็เนี่ยอย่างที่บอก ไลน์ แอดด้านล่างนี้นะฮะ ไลน์ แอท เทรนเนอร์วิค ทักมาได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอบช้าตอบเร็วบ้างบางทีอาจจะหลับนะฮะแต่ยังไงก็ตอบทุกคำถามที่ถามมาอยู่แล้วนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ